ครับจะทดสอบแล้วก็แนะนำการใช้งานเครื่องพ่นสี TWP 1.4 นะครับ ก็วิธีการต่อสายก็ง่ายๆครับ ต่อสายพ่นเข้าไปนะครับ ไม่ต้องพันเทปนะครับ สามารถขันได้เลย นี่ เบอร์19นะครับ เสร็จแล้วก็ ปลายอีกด้านนะครับ ให้เราต่อเข้ากับปืนพ่น อันนี้คือปืนพ่นที่มีในชุดนะครับ ให้ตึงครับ ใช้เบอร์19ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะต่อก้านต่อที่มันมีไปให้นะครับก้านต่อก็ประมาณนี้ นะครับ ให้เราในก้านต่อเนี่ย พอเราเปิดจุกมันออกเราจะเจอแผ่นสีขาว ให้เราแผ่นสีขาวไปนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับตัวปืน อันนี้ก็ใช้ประแจขันให้ตึง แบบนี้ เสร็จแล้วก็ตัว เซตทิปโรงงานเขาจะประกอบมาให้เรียบร้อยนะครับเขาใส่มาแล้วล่ะ เสร็จแล้วเราก็ประกอบนี้เข้าไป ตัวพ่น นะครับ เบื้องต้นเรายังไม่ต้องใส่หัวทิปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะคีย์ระบบก่อนเผื่อว่ามีอะไรที่มันตกค้างมาในระบบมันจะได้พ่นออกไปไม่มาอุดตันที่ตัวหัวทิปของเครื่อง ครับ ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ จะอยู่ทางด้านนี้ นะครับ ด้านซ้ายของเครื่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวปรับเร่ง แรงดันนะครับ ในการพ่น นะครับ ถ้าคลายสุดเนี่ยก็คือแรงดันต่ำแต่ถ้าบิดตามเข็มนาฬิกาก็เป็นการเร่งแรงดันนะครับ ก็จะมีระดับให้เห็นคร่าวๆนะครับ บางทีสามารถใช้แรงดันต่ำไปใช้กับลูกกลิ้งบางอย่างนะครับ ซึ่งเราต่อสายเข้ากับลูกกลิ้งนะครับ มันก็จะดูดสีไปเติมในลูกกลิ้งได้ นะครับ แล้วก็มีตำแหน่ง สำหรับ cleaner นะครับ ก็คือไม่ต้องใช้ความดันสูงมากนะครับสำหรับ พิมพ์ดูดสีขึ้นตอนดูดสีช่วงแรกก็ใช้ความดันระดับนี้นะครับ แล้วก็มีตำแหน่งสเปรย์ นะครับ ก็เร่งไปได้จนสุด นะครับ ยัน high spray โอเคต้นส่วนลูกบิดตำแหน่งนี้นะครับ มันจะมีควบคุมของเหลวไป2ทิศทางก็คือสีที่เราจะพ่นเนี่ยช่วงแรกเนี่ยให้อยู่ตำแหน่งนี้ก่อน มันก็จะดูดสีมาแล้วก็ ไหลย้อนกลับนะครับ ในเส้นสีใสๆนะครับ เพื่อทำการไล่อากาศ พออากาศเริ่มหมดแล้วเราก็บิดไปตำแหน่งนี้ มันก็จะพ่นไปที่ฝั่งแรงดันสูงนะครับ ฝั่งปืนด้านนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเวลาเราใช้งานนะครับ ได้เครื่องไปให้ทำการเทสกับน้ำก่อนนะครับ ถ้ามันมีปัญหาอะไรจะได้จัดการได้ง่ายๆนะครับ มันจะได้ไม่เลอะเทอะ โอเคเราจะทำการเปิดเครื่อง อันนี้เห็น แรงดัน แล้วเดี๋ยวเราลองพ่นดู โอเคก็ประมาณนี้ครับสังเกตว่า น้ำไหลได้ปกตินะครับแล้วก็ไม่มีอะไรไปเป็นการไล่ระบบครับป้องกันสิ่งสกปรกอะไรที่มันพวกเม็ดโฟมจากกล่องอะไรประมาณนี้ครับพ่นมันออกไปให้หมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการพ่นสีกัน โอเคเดี๋ยวเราจะมา ใช้สีเหลือง อันนี้ก็สีกล่องเล็ก เราน่าจะทำการมัด
อันนี้เป็นสีน้ำใช่ไหมครับ
เป็นสีน้ำครับเดี๋ยวเรา
เมื่อสักครู่เรา
การสายมันหลุดการสีการปลายสีมันหลุดออกจากปล่องนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งที่จะทำการพิมมิ่งก็คือดูดสีเข้ามาแล้วก็ไล่ พวกน้ำในระบบนะครับ ทีนี้เดี๋ยว สายสีใสเนี่ยครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าน้ำในระบบมันไม่เยอะมันก็จะถูกคนแล้วก็อยู่ในกระป๋องสีนะครับไม่เป็นไร แล้วก็ใช้สีไปดูสี โอเคครับรู้สึกว่าน้ำจะค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราเอาน้ำที่ค้างในระบบนะครับแล้วก็ปั่นบดสีนิดนึง ปั่นมาตรงนี้ หลังจากไล่สีได้แล้วนะครับเราก็บิดมาตำแหน่งสเปรย์ นะครับเดี๋ยวเราจะฉีด เมื่อกี้เราทำความสะอาดฝั่งนี้ด้วยน้ำไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ติดตั้งตัวหัวทิป คลายตรงนี้มาให้หน่อยนะครับให้สามารถสอดตัวนี้เข้าไปได้หัวทิป
พอเป็นตำแหน่งสเปรย์แล้วเครื่องจะหยุดเหรอครับ
ใช่ครับความดันมันได้ก็จะตัดการทำงานนะครับเราตั้งความดันไปตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งตำแหน่งแรงดันสูงสุดด้วย นะครับอยู่ในตำแหน่ง ปลายสี
ก็คือลักษณะสีไปอั้นอยู่มันก็จะตัด
จากนั้นเราก็พ่นน้ำที่ผ่านในระบบออก นะครับก็อันนี้จะเห็นว่ามันเริ่มมีสีเขียวๆออกมาแล้วนะครับ ก็ให้ตั้งความดันให้เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองพ่นกัน อันนี้ผมบิดไปก็เกือบสุดละเดี๋ยวลองพ่นกำแพงดูนะครับ
อันนี้เป็นสีน้ำ เพียวๆไม่ได้ผสมน้ำใช่ไหมครับ
มีน้ำที่มีตอนไล่ระบบเล็กน้อยครับ ประมาณ 5 หรือ 10% ก็เวลาพ่นนะครับ ถ้าหัวพ่นอยู่แนวเนี้ยจะเป็นการพ่นออกแนวแบนๆนะครับ แต่ถ้าเราจัดหัวพ่นอยู่แนวนี้นะครับ โปรไฟล์สีนะครับมันก็จะออกแนวตั้งนะครับ เวลาพ่นให้มันเหลื่อมกันประมาณ 30% ของโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ระยะในการพ่นนะครับ พยายามให้รักษาแนวตั้งฉากนะครับ แล้วก็ ระยะที่เหมาะสมจะอยู่ประมาณ 1 ฟุตนะครับ หรือ 30 เซนติเมตร ครับจะลองดู นะครับ ก็อันนี้ก็คือการพ่นที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้จะดูค่อนข้างไม่ค่อยชัดหน่อยเพราะว่ามันยังไม่มีสีเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าแถบฝั่งนี้มันมีสีที่เราเคยพ่นไว้แล้วนะครับ มันก็จะดูชัดเจนขึ้น ความเร็วก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองทางด้านนี้ดู อันนี้ถ้าจะให้สวยก็อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งแล้วก็พ่นซ้ำ ครับการใช้งานก็มีประมาณนี้ แล้วก็ทริคเล็กๆนะครับสำหรับเวลาพ่นๆไปถ้าเกิดว่าหากมีเม็ดสีมาติดนะครับ แล้วมาพ่นไม่ค่อยออกให้บิดทางนี้นะครับ ทางนี้แล้วก็พ่นทิ้งนะครับ มันจะเอาแรงดันสูงเนี่ยอัดสิ่งสกปรกออกไปนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าสิ่งสกปรกหลุดแล้วเราก็กลับไปตำแหน่งสเปรย์ได้เหมือนเดิม ครับสำหรับวิธีการทำความสะอาดตัวเครื่องแล้วก็ระบบสายนะครับ เมื่อกี้ผมปิดอยู่ตอนนี้ปิดเครื่องอยู่นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งวาล์วนะครับ ให้ผลักมาตำแหน่ง cleaning นะครับ หรือตำแหน่งที่เราใช้ปั๊มช่วงแรกนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ จุ่มในสารละลายนะครับ ของสีประเภทนั้น ซึ่งเมื่อกี้ผมใช้สีน้ำฝั่งนี้ผมก็จุ่มเป็นจุ่มถังน้ำไปนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องนะครับ มันก็จะดูดสีไปทิ้งที่ฝั่งนู้น ครับสำหรับเมื่อกี้เป็นการล้างฝั่งแรงดันต่ำนะครับที่เราเอาน้ำฝั่งนี้ทิ้งนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะล้างฝั่งปืนซึ่งมันมีทริคในการใช้ปืนเล็กๆนะครับปืนเนี่ยมันจะมี ตัวโยกนะครับให้เราสามารถล็อกได้นะครับจากตรงนี้ป้องกันการไปเหนี่ยวไกนะครับ ถ้าเราบิดไว้กึ่งกลางสามารถเหนี่ยวไกได้แล้วกรณีที่เราจะล้างสีนะครับมันจะมีอีกโหมดนึงก็คือ ให้เราเหนี่ยวไกเสร็จแล้วก็ล็อกตำแหน่งนะครับเหมือนไกมันจะค้างอยู่ นะครับบิดให้มันล็อกไปเลยเพราะว่าเราต้องกดเป็นกด เพื่อล้างระบบเป็นระยะเวลายาวนานบางทีกดนานเราจะเมื่อยนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็เปิดเครื่องนะครับ เปลี่ยนมาตำแหน่งสเปรย์นะครับ หลังจากฉีดไปสักพักหนึ่งนะครับให้เรา บีบล้างทำความสะอาดโดยฉีดย้อนฝั่งนี้นะครับ นี่เราเปิดเครื่องต่อ นะครับอันนี้ก็คือเราฉีดล้างระบบจนกระทั่งน้ำใสนะครับอันนี้เป็นการล้างเบื้องต้นนะครับ ก็ถือว่าสะอาดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ ปลดอันนี้มาแล้วก็เอาแปรงสีฟันนะครับหรือแปรงทำความสะอาดนะครับล้างอีกทีหนึ่ง ครับ เขาจะมี แปรงมาให้นะครับ ฉีดซ้ำอีกทีนะครับฉีดด้วย แล้วก็สำหรับการทำความสะอาดเชิงลึกจริงๆนะครับตัวด้ามเนี่ยเราสามารถใช้ประแจเลื่อนนะครับจับตรงเนี้ย นะครับแล้วก็ยึดฝั่งนี้ให้มั่นนะครับอาจจะใช้เท้า ช่วยในการเหยียบไว้ป้องกันการหมุนนะครับเราถอดด้ามออกมาข้างในจะมีไส้กรองเป็นแท่งยาวๆนะครับสามารถเอามาทำแปรงทำความสะอาดได้เช่นกันนะครับสำหรับกรณีที่เก็บยาวนานเลยนะครับแนะนำให้ทำความสะอาดด้วย ครับหลังจากเราทำความสะอาดฝั่งแรงดันสูงนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มันจะมีน้ำส่วนหนึ่งที่คาอยู่ในสายนะครับเราก็เอาถังน้ำออกนะครับแล้วก็เปิด เครื่องนะครับก่อนเปิดเครื่องให้บิดมาตำแหน่งนี้ก่อน ตำแหน่งคลีนนะครับเพื่อให้มาดูดน้ำที่คาในระบบเนี่ยทิ้งออกไปให้หมด ก็เป็นอันว่าหมดนะครับ แล้วก็สำหรับ การเก็บในระยะเวลายาวนานนะครับ แนะนำว่า ให้ทำการ ดูดน้ำมันหล่อลื่นนะครับ หรือน้ำมันจักรก็ได้นะครับ โดยดูดให้มันดูดน้ำมันเข้าไปในระบบนะครับ และให้วาล์วอยู่ตำแหน่ง clean แล้วก็เปิดเครื่องประมาณ 10 วินาที นะครับ เพื่อให้น้ำมันมันเข้าไปขังอยู่ในชุดลูกสูบนะครับ 10 วิแล้วตำแหน่งนี้มันก็จะ น้ำมันส่วนแรกที่มันเข้าไปมันก็จะออกมาพร้อมกับน้ำนะครับ เมื่อครบระยะเวลาแล้วนะครับ เราก็ ปิดไว้ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ถอดสายทำการจัดเก็บ ครับ อันนี้ก็คือน้ำหนักตัวเครื่องนะครับ อยู่ประมาณ 5 กิโลครับ เบาๆเคลื่อนย้ายง่ายนะครับเผื่อต้อง ย้ายขึ้นชั้น 2 ชั้น 3 อะไรประมาณนี้ ง่ายสะดวก ครับสำหรับการใช้งานต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้มีระบบป้องกันนะครับ อุณหภูมิของมอเตอร์สูงนะครับ มันจะติดตั้งอยู่ที่ตัวด้านท้ายติดกับมอเตอร์นะครับ สำหรับ ถ้าหากว่าใช้งานจนต่อเนื่องมากนานจริงๆ จนมันเกิน limit ความร้อนที่เขาระบุไว้นะครับ เครื่องก็จะตัดการทำงานนะครับ ทีนี้จะกลับมาใช้ใหม่ได้ก็ต้องรอให้อุณหภูมิมันลดลงนะครับ ก็สามารถกลับมาทำการใช้ พ่นสีต่อได้นะครับ